เต้ต้องนั่งบนผ้าเนี่ยหาผ้าปูให้ใช่ไหม หมาก็คลางโอ้ยคลางทำไมอะลูกกอดนี่กอดนี่ น่าไปกินขนมกันไปกินขนมกอดนี่กอดนี่กินขนมนะ เนาะ เนาะกินขนมไป เอาขนมอะไรอ่ะทำขนมไงเลียปากก่อนทำขนมเลียปากก่อนกินขนมไปกินขนมเลียปากก่อนกินขนมเลียปากก่อน เดี๋ยวกินขนมเลียปากก่อน ฮะ ฮะ ไม่เลียอย่างนั้นดิ ฮะ ลิงอีกแล้วลิงมากเลย อุ้ย ตายแล้วอะไรเนี่ยลูก ฮะนี่อะไร
มีโกงตูดด้วย ลาเต้
ดูแววตาก็รู้เนี่ยดูแววตาเต้เนี่ยแววตาเปลี่ยนเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหันตาไปให้แม่ดูแล้วก็ทำอย่างเงี้ยเนี่ยดูแววตาดูแววตาเต้
ไม่เห็น
เห็นไหม
<laughs>
เต้ชอบใช่ไหม
พอหยุดพี่แอ๋
แววตา
เต้ไม่เอาลูกไม่เอา
แววตาเปลี่ยน
18 บวกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นะแววตาเปลี่ยน
ไปกินขนมปะกินขนมดีกว่าเนาะขนมดีกว่าเร็ว
หยุดได้เลยเนี่ย
ปะกินขนมลุก
หยุดได้เลย
นำไปเลย เอาว่าขนมอ่ะ
หนมอยู่ตรงไหน
ยายลงมาแล้วนู่น
หนมอยู่ตรงไหน
ไปขอขนมเร็ว
หนมอยู่จะไปก็แบบรู้สึก
ไป พี่แอ๋อย่าแกล้งเต้ดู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 
นะจะไปก็ยังรู้สึกแบบ นะ มันยังดีอยู่อะมีการเบ่งมีการเบ่งด้วย
ไป ไป อย่าแกล้งเต้ไปเร็ว
มีการเบ่งด้วยนะ
พี่แอ๋ไปลุก
นี่ไงขนมอยู่ตรงนี้นี่เอง นะ นะ เวลากินขนมอ่ะไวนะ ต้องเบาที่สุดนะนิ้วพ่อนะนิ้วเบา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 ดมไม่ดม เดี๋ยวเบาไม่เอาเสียงดังบับนี่พ่อไม่ให้กิน ดม นิ้วเบาเบา เออเนี่ยอย่างเงี้ยเบาได้ มันมีแต่อันเล็กๆดมนิ้ว หล่นหาย หมดแล้วมีแต่สารกันบูดนี่สารกันชื้น
ห่อใหม่เลยครับห่อใหม่เลยครับเต้บอก